จันทราพิศวาสนิทานรักจากจันทรโลก นาจันทโลกดินแดนแห่งจันทราราเจ้าหญิงจันทราเทวี ผู้มีรูปโฉมงดงามราวเทพธิดาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในปราสาทแก้ว แต่ในใจกลับโหยหาความแปลกใหม่วันหนึ่ง นางได้ทอดพระเนตรลงมายังโลกมนุษย์ และได้พบกับอชุน นักรบหนุ่มผู้กล้าหาญกำลังฝึกฝนการยิงธนูอย่างแข็งขัน จันทราเทวีรู้สึกประทับใจในความมุ่งมั่นและสง่างามของอชุน ตั้งแต่นั้นมานางจึงเฝ้ามองอชุนจากฟากฟ้าทุกวัน ความรู้สึกของจันทราเทวีที่มีต่ออาชุนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น นางปรารถนาที่จะได้พบเขาได้พูดคุย และได้สัมผัสโลกมนุษย์ แต่กฎแห่งจันทโลกห้ามมิให้ชาวจันทราข้องเกี่ยวกับมนุษย์ จันทราเทวีจึงเก็บซ่อนความรู้สึกของตนไว้ในใจ แต่ความรักนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเก็บซ่อนได้นานในที่สุด นางตัดสินใจที่จะเสี่ยงทำตามหัวใจ แม้จะต้องเผชิญกับอันตรายมากมายเพียงใดก็ตาม ด้วยความช่วยเหลือจากสหายสนิทนางอัปสรชื่อมณีเมขลา จันทราเทวีวางแผนที่จะลงมายังโลกมนุษย์ มณีเมขลาเตือนนางถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น แต่จันทราเทวีก็ไม่ย่อท้อ นางมั่นใจว่าความรักของนางที่มีต่อออนชุนจะสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ มณีเมขลาจึงมอบสร้อยวิเศษที่สามารถแปลงกายให้จันทราเทวีมนุษย์ได้ แต่มีข้อแม้ว่านางจะต้องกลับคืนสู่จันทโลกก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จันทราเทวีสวมสร้อยวิเศษ และแปลงกายเป็นหญิงมนุษย์ นางเดินทางลงมายังโลกมนุษย์ และตามหาอาชุนจนพบนางแนะนำตัวในนามจันทรา หญิงสาวจากแดนไกล อรชุนรู้สึกประทับใจในความงามและความอ่อนโยนของจันทรา ทั้งสองพูดคุยกันถูกคอและใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข อรชุนพาจันทราไปชมหมู่บ้าน ไปเดินเล่นในป่า และไปดูพระอาทิตย์ตกดิน เมื่ออยู่ใกล้ชิดกันจันทราเทวี และอชุนต่างก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน อรชุนไม่รู้ว่าจันทราเป็นเจ้าหญิงจากจันทโลก เขารู้เพียงแต่ว่าเขาไม่เคยรู้สึกเช่นนี้กับใครมาก่อน จันทราเทวีก็เช่นกัน นางหลงรักในความกล้าหาญความซื่อสัตย์และความอ่อนโยนของรชุน นางรู้ว่าความรักของนางเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้ แต่ความสุขของทั้งสองอยู่ได้ไม่นานเมื่อท้าววิรุณเทพ ผู้เป็นบิดาของจันทราเทวีทรงทราบเรื่องราวความรักของนาง ท้าววิรุณเทพกริ้วมากที่นางฝ่ายฝืนกฎสวรรค์ พระองค์สั่งให้ทหารสวรรค์จับตัวจันทราเทวีกลับคืนสู่จันทโลก อรชุนพยายามปกป้องจันทราแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของทหารสวรรค์ได้ จันทราเทวีถูกนำตัวกลับไปยังจันทโลก นางถูกกักขังไว้ในปราสาทแก้ว และถูกลงโทษที่ฝ่ายฝืนกฎสวรรค์ท้าววิรุณเทพสั่งให้นางลืมรชุน และแต่งงานกับเทพบุตรที่คู่ควร แต่นางปฏิเสธ นางยืนยันว่านางจะรักอรชุนเพียงผู้เดียว ท้าววิรุณเทพกริ้วมาก จึงสาปให้นางสูญเสียความเป็นอมตะ และกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา เมื่อจันทราเทวีกลายเป็นมนุษย์ นางก็ถูกส่งตัวกลับมายังโลกมนุษย์ นางกลับมาหาอรชุน แต่เขาจำนางไม่ได้ เพราะนางได้สูญเสียความงามและความเป็นอมตะไปแล้ว จันทราเทวีเสียใจมาก นางพยายามบอกความจริงแก่อรชุน แต่เขาก็ไม่เชื่อ นางจึงตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างเขาในฐานะเพื่อน จันทราเทวีใช้ชีวิตอยู่กับอชุนในฐานะ เพื่อนนางช่วยเขาทำงานบ้าน ดูแลไร่นา และให้กำลังใจเขาในยามที่เขาท้อแท้ อชุนเริ่มรู้สึกผูกพันกับจันทราเทวี แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่านางคือเจ้าหญิงจากจันทโลกที่เขาเคยรักวันหนึ่ง เกิดสงครามขึ้นอชุนถูกเรียกตัวไปรบ จันทราเทวีเป็นห่วงเขามาก แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางได้ นางจึงมอบสร้อยคอที่นางเคยสวมให้เขา เพื่อเป็นเครื่องรางคุ้มภัย อรชุนออกรบอย่างกล้าหาญ เขาใช้ความสามารถในการยิงธนูป้องบ้านเมือง และช่วยให้กองทัพได้รับชัยชนะ แต่ในระหว่างการรบ เขาถูกศัตรูทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส จันทราเทวีรู้ข่าวก็รีบเดินทางไปหาเขา นางดูแลเขาอย่างใกล้ชิด และใช้ยาสมุนไพรที่นางเรียนรู้มาจากจันทรโลกช่วยรักษาเขา ด้วยความรักและความเอาใจใส่ของจันทราเทวี อชุนก็หายจากอาการบาดเจ็บ เขารู้สึกซาบซึ้งในความดีของนาง และเริ่มสังเกตเห็นความพิเศษบางอย่างในตัวนาง เขาเริ่มจำได้ถึงเจ้าหญิงจากจันทร์โลกที่เขาเคยรัก อรชุนถามจันทราเทวีว่านางเป็นใครกันแน่ จันทราเทวีจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง อรชุนเชื่อในสิ่งที่จันทราเทวีเล่า เขาดีใจที่ได้พบกับนางอีกครั้ง และรักนางมากยิ่งขึ้น ทั้งสองตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเพียงใดก็ตาม แต่ท้าววิรุณเทพก็ยังไม่ยอมปล่อยทั้งสองไป พระองค์ส่งทหารสวรรค์มาจับตัวจันทราเทวีกลับคืนสู่จันทโลกอีกครั้ง อรชุนและจันทราเทวีต่อสู้กับทหารสวรรค์อย่างสุดกำลัง แต่ด้วยพลังอำนาจที่แตกต่างกันทำให้ทั้งสองพ่ายแพ้ ท้าววิรุณเทพตัดสินใจที่จะลงโทษทั้งสองอย่างหนัก พระองค์สาปให้อรชุนกลายเป็นหิน และสาปให้จันทราเทวีต้องอยู่คนเดียวตลอดกาล แต่ก่อนที่คำสาปจะเป็นผล จันทราเทวีได้อธิษฐานขอให้ความรักของนางที่มีต่ออชุนเป็นอมตะ ด้วยพลังแห่งความรัก จันทราเทวีสามารถทำลายคำสาปของท้าววิรุณเทพได้ นางและอชุนกลับคืนสู่ร่างเดิม และได้อยู่ครองรักกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์ เรื่องราวความรักของทั้งสองกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ สอนให้รู้ว่าความรักที่แท้จริงสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ แม้แต่กฎแห่งสวรรค์